สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมได้พูดถึงนะครับว่าการเจริญสติภาวนาเนี่ยนะเราต้องให้ความสำคัญกับสติ การเจริญสติปัฏฐานสี่นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม ถ้าเราภาวนาจนตายนะด้วยสมาธิอย่างเดียว นะเราจะไม่มีทางเห็น นะอริยสัจธรรมโลกุตตรธรรมมรรคผลนิพพานนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สติไม่มีกำลัง มีแต่สมาธิ นะแล้วก็ขาดส่วนปัญญาเพราะเมื่อไม่มีสติเนี่ย นะจิตก็ไม่สามารถนะครับที่จะมีปัญญานะไปเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปและนามของตัวจิตเองด้วย นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยในครั้งพุทธกาลมีมากมายนะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยนะผู้คนเนี่ยโอ้โห ทำสมาธิกันนะถึงรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ไม่มีใครนะค้นพบตรัสรู้กฎของสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม นะครับในโลกุตตรธรรมเนี่ยไม่มีเลย นะเพราะว่าทำไมฮะเพราะว่ารู้ยาก นะถ้ารู้ได้เนี่ย นะก็ไม่ต้องรอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะทุกคนก็ปฏิบัตินะก็รู้ได้หมดแล้ว แต่ว่าต้องรอพระเจ้าตรัสรู้เพราะว่า มันเป็นพุทธกิจ นะผู้ที่จะสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เนี่ย ท่านต้องบำเพ็ญบารมีมายาวนานน่ะพูดอย่างง่ายๆก็คือไม่ใช่บุคคลธรรมดานะเรียกมหาบุรุษ ซึ่งเราก็เข้าใจก็คือเป็นพระโพธิสัตว์อะนะก็คือท่านต้องบำเพ็ญบารมีมาโอ้โห ยาวนานเหลือเกิน นะไปเกิดร่วมชาติใน สมัยที่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะแม้แต่ขั้นต้นจะเป็นพระโสดาบันเนี่ยพระโพธิสัตว์นี่ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะ ด้วยความปรารถนาโพธิญาณนะนะหรือความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเนี่ย นะทำให้ทุกครั้งที่นะครับพระโพธิสัตว์เนี่ยนะเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ ไปถึงจุดนะที่เรียกว่าจะบรรลุมรรคผลเนี่ยนะก็จะ ไม่บรรลุมรรคผลนะพูดง่ายๆนะด้วยคำอธิษฐานความปรารถนาพุทธภูมินั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในครั้งพุทธกาลเนี่ยจึงต้องรอนะไม่ใช่ทุกคนก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้นะต้องรอ ต้องรอพระโพธิสัตว์ นะครับเรียกว่า จุตินะจากดุสิตเทวโลกอ่ะนะลงมาสู่โลกมนุษย์มามาเกิดในโลกมนุษย์ นะแล้วเมื่อพระองค์ได้ ฝึกฝนปฏิบัตินะค้นคว้าค้นหาเข้าไปในจิตใจพระองค์ นะเพื่อจะรู้จิตการทำงานของมัน นะว่าทำงานอย่างไรรับรู้อารมณ์อย่างไรความทุกข์ความสุขเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วความดับทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร นะเมื่อพระองค์เนี่ยค้นคว้าค้นหานะค้นพบตรัสรู้เนี่ย นั่นแหละครับ ก็เรียกว่าเกิดพระพุทธเจ้าขึ้น นะเป็นผู้ที่ตรัสรู้เองโดยชอบก็เหมือนกับผู้ที่ค้นพบกฎ ของสัจจะความจริงนะของความเป็นผู้ประเสริฐอริยสัจธรรม นะที่ทำให้ผู้ที่รู้กฎสัจจะความจริงเนี่ยนะเป็นอริยบุคคลเป็นอริยชน นะเป็นบุคคลผู้ประเสริฐนะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่างไกลจากทุกข์แล้วอ่ะนะละความทุกข์ไปเป็นขั้นๆซึ่งนั่นแหละครับคือแก่นในพุทธศาสนา ซึ่งพระเจ้าได้แสดงไว้นะกับ ภิกษุนะผู้มาบวชนะด้วยพระองค์องค์สุดท้ายอ่ะนะ ท่านสุภัททะใช่ไหมที่ผมก็เล่าให้ฟัง นะว่าเรื่องของอริยมรรคแปด นะเรื่องของอริยบุคคลสี่ประเภทพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย มีเฉพาะในพุทธศาสนาเท่านั้นศาสนาอื่นไม่มีนะอย่าไปปนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราเข้าใจแบบนี้นะว่าการตรัสรู้เป็นผู้เจ้าไม่ได้ง่าย นะมันต้องช่วยกันรักษานะการตรัสรู้เป็นผู้เจ้าเนี่ยเป็นหน้าที่ของของพระโพธิสัตว์นะผู้ถึงกาลเวลาเท่านั้นนะถ้ายังไม่ถึงกาลเวลาเนี่ยก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้เลยนะนะต้อง ต้องอยู่ในสภาวะของปุถุชนนะแต่เป็นผู้ที่มีบารมีนะสูงมาก นะเป็นผู้ที่มีบารมีอย่างยิ่งยวดนะแต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้นะต้องรอในกาลสมัยที่ไม่มีพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกเพราะว่า พระพุทธเจ้าจะไม่สามารถอุบัติเกิดขึ้นในโลกพร้อมกันสองพระองค์ นะ เอ่อเรียกว่าอุบัติเกิดขึ้นได้เพียงพระองค์เดียว ในครั้งที่ไม่มีพระพุทธเจ้านะในโลกเนี่ยอุบัติเกิดขึ้นได้เพียงพระองค์เดียวเพราะไม่มีใครสอน ไม่มีใครสอนเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของมรรคผลนิพพานนะเรื่องของอริยมรรคแปด นะอริยบุคคลเนี่ยไม่มีใครสอนนะพระองค์ต้องมาค้นพบนะด้วยพระองค์เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะในครั้งพุทธกาลเนี่ยที่บอกว่าโอ้โหคนออกไปไปบวชนะเยอะแยะเป็นนักบวชอะเป็นทำสมาธิรูปฌานสี่รูปฌานสี่ แต่ไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถบรรลุธรรมได้นะแม้แต่ขั้นต้นเป็นพระโสดาบันก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่านั่นแหละครับความสำคัญใครที่ไปถึงความเป็นโสดาบันเนี่ย นะเกิดการบรรลุธรรมดวงตาเห็นธรรมเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าผู้นี้จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาตินะจะถึงนิพพาน เพราะแปลว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแส นิพพานแล้วคือ การบรรลุธรรมขั้นต้นนะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเนี่ย เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์มัคคสมังคีครั้งแรกอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งเนี่ยในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิ นะละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการ ก็เรียกว่าพระโสดาบันเนี่ยเห็น นะเห็นกฎสัจจะความจริงแล้วแหละ นะเห็นพระนิพพานแล้วล่ะนะครั้งที่หนึ่งเห็นแล้ว หมดความสงสัยแล้วในเรื่องพระนิพพาน หมดความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมนะในพระอริยสงฆ์แล้ว นะเรียกว่าเป็นผู้ที่เที่ยงแล้วนะต่อการตรัสรู้ในภายหน้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อน นะว่าสมาธิอย่างเดียวไม่สามารถนะครับที่จะ ไปถึงความเป็นโสดาบันได้นะสมาธิอย่างเดียวไม่สามารถนะทำให้ เกิดเขาเรียกว่าการบรรลุธรรมได้นะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะ สมาธิก็ไม่ใช่ไม่สำคัญเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำไม มันมีเหตุผลนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า หัวใจสำคัญของพุทธศาสนาเนี่ยคือสติ การที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะพระเจ้าไม่ได้ตรัสรู้ด้วยสมาธิ นะครับ จะบอกว่าไม่มีส่วนของสมาธิก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ต้องบอกว่า ส่วนหลักสำคัญเนี่ยของการตรัสรู้พระเจ้าเนี่ยเรียกว่าแกนกลางแล้วกันนะหรือว่า ธรรมที่เป็นธรรมนำหน้าแล้วกันก็คือสติ นะก็คือสติปัฏฐานสี่ นะมันผู้ที่ฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะเห็นเอ่อเรียกว่ามีสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ยผู้นั้นแหละก็คือมีโอกาสนะที่จะไปเห็น นะอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมมรรคผลนิพพาน นะเพราะว่าสตินี่แหละนะเป็น เหมือน เหมือนธรรมนำหน้านะเป็นธรรมนำหน้าที่จะทำให้เจริญนะทั้งในส่วนของสมาธิและปัญญาที่ถูกต้องกลายเป็นสัมมาสมาธิแล้วก็นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็จะพูดไว้เป็น สองส่วนที่สำคัญแล้วกันนะว่าคนที่ฝึกสมาธิอย่างเดียว นะโดยที่ไม่มีสติเนี่ยนะท่านก็ดิ่งได้เฉพาะในรูปฌานสี่รูปฌานสี่ นะท่านไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะไม่สามารถที่จะ เกิดดวงตาเห็นธรรมได้แม้แต่เป็นขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันก็ทำไม่ได้ นะในครั้งพุทธกาลนะก็เป็นเช่นนั้นแหละจนพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ประการที่สองสำหรับคนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ฝึกไปฝึกมานะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม ฝึกไปฝึกมาหลายปีละห้าปีสิบปีก็ไม่เห็นจะบรรลุธรรมอะไรเลยใช่ไหมฝึกไปฝึกมานี่ไม่เห็นจะเกิดปรากฏอาการมัคคสมังคีอะไรเลย นะอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งจิตไม่เกิดสักอย่างหนึ่งถามว่าทำไม นะ จริงๆก็คือว่าถ้าเราย้อนไปดูในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเนี่ย เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่ใช่ไหม นะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะจริงๆได้ถูกต้องนะเมื่อสติเกิดบ่อยๆบ่อยๆจิตเราก็จะเกิดความเป็นสงบนะเป็นสมาธิสมาธิ เมื่อสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาเจริญด้วยจึงจะถูกต้องนะ คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดก็คิดว่าเรามีสตินะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนะหันซ้ายหันขวาเนี่ยก้มหน้าเดินไปมีสติ ถ้าปฏิบัติมาห้าปีสิบปีแล้วทำไมไม่เห็นจะบรรลุธรรมเลยไม่เห็นจะเกิดจิตรวมไม่เห็นจะเกิดมัคคสมังคีเลย ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพราะว่ากำลังของจิต นะธรรมะที่เป็นใหญ่นะครับที่จะนำไปสู่เรื่องของโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคแปดเนี่ย นะมันมีกำลังไม่พอ นะท่านต้องไปตรวจสอบ คำว่ากำลังไม่พอคืออะไรครับ นะสมมติเราฝึกสตินะเจริญสติปัฏฐานสี่สติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติธรรม คำถามคือปฏิบัติไปแล้วเนี่ยจิตเราเป็นสมาธิ ได้ระดับไหน นะเป็นเป็นสมาธิขณะขณะ นะหรือเป็นสมาธิต่อเนื่องยาวนานนะหรือบางคนเนี่ยทำสมาธิไปด้วยนะเช่นตื่นเช้านะหลังจากหายง่วงนอนแล้วจะมาตื่นมาที่ผมเคยทำคลิปเล่าให้ฟังอ่ะการฝึก ธรรมะในชีวิตประจำวันนะตื่นมาเสร็จก็นั่งสมาธินั่งจนจิตสงบ ลมหายใจเข้าออกเข้าออกใช้คำบริกรรมก็ได้พุทโธพุทโธจนกระทั่งจิตเนี่ยสงบ ลมหายใจแผ่วเบา นะ นั่นแหละคือการฝึกกำลังของสมาธิ ที่ผมบอกว่า ฝึกสมาธิจนตายแต่ขาดสติก็ไม่มีทางหรอกที่จะไปเห็น มรรคผลนิพพาน ทำนองเดียวกัน นะฝึกสติอย่างเดียว นะจนตายแต่กำลังสมาธิไม่พอ นะก็ไม่มีทางนะที่จะไปเห็นมรรคผลนิพพาน ผมบอกว่าสมาธิไม่ใช่ไม่สำคัญ นะแต่ว่าสติเนี่ยเป็นเสมือนธรรมนำหน้านำ เพราะเมื่อเราฝึกสตินะมีสติในกายเวทนาจิตทำบ่อยๆเนี่ยจิตเราควรจะสงบเป็นสมาธิ แต่บางคนเป็นสมาธิ กำลังไม่พอ นะมันเป็นสมาธิแบบ แบบอ่อนนะนะเป็นสมาธินะเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวหัวหน้าเรียกประชุมประชุม คือมันฝึกสติได้ไม่ต่อเนื่องนะทำให้กำลังของสมาธิก็ไม่พอ นะในอินทรีย์ห้าพละห้าถ้าใครจำได้ ในอินทรีย์ห้าเนี่ยจะมี สัทธินทรีย์ นะวิริยินทรีย์สตินทรีย์ สมาธินทรีย์แล้วก็ปัญญินทรีย์ นะถ้าเกิดว่ากำลังนะหรือว่าธรรมะที่เป็นใหญ่นะห้าประการนี้ มันไม่ พูดง่ายจิตมันไม่มีธรรมะที่เป็นใหญ่ห้าประการนี้อย่างครบถ้วนน่ะอย่าง อย่างสมบูรณ์พอ นะ จิตไม่มีกำลังนะไม่มีพละห้านะไม่มีศรัทธาพละไม่มี วิริยะพละไม่มีสติพละไม่มีสมาธิพละไม่มีปัญญาพละมากพอ จิตไม่มีกำลังมากพอพูดง่ายๆนะมันก็ไม่สามารถนะที่จะไปเกิดจิตรวมหรือเกิดปรากฏการณ์มัคคสมังคีได้ กำลังมันไม่พอนะกำลังจิตไม่พอเพราะฉะนั้นใครที่ ดูสตินะเจริญสติปัฏฐานสี่นะหันซ้ายหันขวาเนี่ย ฝึกสติมาสติในกายเวทนาจิตธรรมดูมาห้าปีสิบปีแล้วไม่ก้าวหน้า นะเพราะคิดว่าดูสติอย่างเดียวเนี่ยนะก็เพียงพอในการไปสู่มรรคผลนิพพาน ถ้าลองกลับไปทบทวนดูในอินทรีย์ห้าพละห้า กำลังของจิตในส่วนของสมาธิปัญญา เนี่ยการเจริญสติบ่อยๆเนี่ยแต่ว่าเราไม่เห็นความเป็นไตรลักษณ์ในรูปและนาม ปัญญาพละไม่มี แล้วเรา ฝึกสติบ่อยๆแต่ว่าจิตมีความสงบตั้งมั่นไม่พอ นะในสมาธิเพราะฉะนั้นไปทบทวนดูว่าอินทรีย์ห้าพละห้าในส่วนของนะครับที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาส่วนไหนอ่ะ นะที่มันไม่มีกำลังมากพอ เมื่อไม่มีกำลังมากพอไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะส่วนสติ ที่ขาดหายไปกำลังไม่พอส่วนสมาธิที่ขาดหายไปกำลังไม่พอส่วนปัญญาที่ขาดหายไปกำลังไม่พอก็ไม่สามารถนะทำให้จิตเนี่ยเกิดมัคคสมังคีได้ นั่นคือสาเหตุ นะว่าทำไมบางคนปฏิบัติธรรมมาห้าปีสิบปีแล้ว นะบางคนก็ดิ่งสมาธิอย่างเดียวนะมาสิบยี่สิบปีแล้วแต่สติหายไปอะไรไม่รู้สติปัฏฐานสี่ไม่ได้เจริญ ไม่เห็นมรรคผลนิพพานสักทีนึง นะบางคนก็นะฝึกสติปัฏฐานสี่นี่แหละนะครูบาอาจารย์สอนสติในกายสติในเวทนานะเคลื่อนไหวก็รู้ตัวสติในจิตสติในธรรมนะก็เห็นจิตอะไรก็แล้วแต่ แต่คำว่าเห็นเนี่ยต้องระวังให้ดีมันเห็นในระดับไหน เห็นแล้วจิตมีกำลังของปัญญามากพอไหม จิตมีกำลังของสมาธิมากพอไหม ถ้าบอกว่าฝึกสติแต่จริงๆแล้วเนี่ยสติของเราก็ไม่รู้ว่ากำลังของสติเนี่ยมากน้อยแค่ไหน กำลังสมาธิมากน้อยแค่ไหนกำลังปัญญามากน้อยแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดปรากฏการณ์มัคคสมังคีอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต เพราะกำลังของจิต กำลังของธรรมะ ห้าประการเนี่ยไม่พอนั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะ ให้มองเห็นถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ย ใครคือใครเคยซื้อขายหุ้น หรือว่าใครเคยซื้อขายทองคำใช่ไหม นะเวลา มันขึ้นอ่ะตึ๊ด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 ใช่ไหมมันขึ้นมาถึงตรงจุดนี้นะเราลุ้นอยู่เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเมื่อไหร่มันจะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นมันไม่ขึ้นมันก็อยู่ที่เดิมนะเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นมันไม่ขึ้นก็อยู่ที่เดิมนึกออกไหม กำลังไม่พอ กำลังซื้อไงเวลาคนที่เขาไป ลงทุนทางหุ้นนะลงทุนทางด้านทองคำใช่ไหมเขารอตั้งราคาขายตรงนี้ เนี่ยมันกำลังขึ้นตึ๊ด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  เอ๊ะเมื่อไหร่จะขึ้นตรงนี้ทีขึ้นดิขึ้นดิไม่ถอยลงมาเอ๊ะเมื่อไหร่จะขึ้นไม่ถอยลงมา กำลังไม่พอ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นปึ๊ด อ่าขึ้นนาทีดิปึ๊ดปึ๊ดถ้ามันขึ้นปึ๊ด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  กำลังพอ อริยมรรคมีองค์แปดประการก็จะรวมเป็นหนึ่ง ในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น ลองกลับไปทบทวนดูนะการเจริญ สติภาวนา นะการเจริญสติปัฏฐานสี่ นะการเจริญทั้งส่วนของสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาเนี่ย มันต้องได้ส่วนได้กำลังกันนะจึงจะเกิดปรากฏการณ์ มัคคสมังคี อริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิ นะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกัน ตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตนะครับ เสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสามโยชน์เอ่อกิเลสนะครับนะสังโยชน์สามประการนั้น นะบางคนถามเอ้ยทำไมพูดผิดธรรมดานะฮะบางทีพูดก็มีการสะดุด นะเพราะอะไรครับเป็นเป็นธรรมดาเหมือนบางทีเราขับรถอ่ะก็มีกระตุก บางทีเราอาจจะมีใช้คอมพิวเตอร์ก็มีแฮงก์ มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับบางทีเราพูดแล้วก็นะเร็วในวิธีการคิดของเราการสื่อของสมองคลาดเคลื่อนผิดพลาด ก็เป็นธรรมดา มองโลกทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นไตรลักษณ์ทั้งสิ้น นะไม่ควรอย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรเลย เอาส่วนฝั่งนะ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับว่า จิต จะไม่เกิด มัคคสมังคีหากกำลังไม่พอไปตรวจสอบดู ในห้าด้านนี้ ก็คือศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา หากกำลังไม่พอนะเราจะ ฝึกมากี่ปีกี่สิบปีก็ไม่ได้อะไร นะ ก็ได้เฉพาะด้านเดียวอะอย่างบางคนฝึกแต่สมาธิก็ได้แต่กำลังสมาธิ นะบางคนบอกว่าฝึกมีแต่ความเพียรก็ได้แต่ความเพียร แต่ไม่ได้ส่วนของสติส่วนของปัญญาไปนะครับลองทบทวนดูแล้วกัน นะเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขธรรมะในทางภาคปฏิบัตินะครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ